สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกับช่องแม่พังเย็นจิต Channel นะคะแม่จ๋าดูแม่เย็นจิตของเรานะคะ มาดูอาการ มาดูสีหน้าคนหนีเที่ยวเมื่อวานนะคะเนาะหนีเที่ยวตอนกลางคืนเมื่อวานนะคะ อันนี้คุณยายของเรานะคะ คุณยายเดี๋ยวเราเอาต้น อ้อยให้กับแม่เย็นจิตกันแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ มาดูเลยนะคะ มาดูสีหน้าของคนหนีเที่ยวเมื่อวานนะคะหนีเที่ยวเก่งมากๆเลยนะคะ ทุกวันนี้ ดูสิ ท้องป่องๆแอบกินกล้วยแม่ควานจนหมดเลยนะคะ จ้าก่อน เย็นจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันแล้วแล้วสวัสดีค่ะยังไงโอ้ยงอนนะคะงอนพูดเขานะคะงอนแล้วตอนนี้สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะดูอารมณ์ไม่ทำนะคะ อ่ะ นี่นะคะแม่เย็นจิตนะคะ อาการของคนหนีเที่ยวเมื่อวานนะคะ ดูสีหน้าของคนหนีเที่ยวเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นร่องรอยที่แม่เย็นจิตของเรานะคะ มากินกล้วยแม่ควานจนหมดเลยนะคะ นี่นะคะ กล้วยก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ หมดเลยไม่มีเหลือ หาทุนก่อน เดี๋ยวเอาสับปะรดให้กับคุณยายก่อน หนีเที่ยวเมื่อวานนะคะ ช่วง4 ทุ่มนะคะ ช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ คุณแม่เย็นจิตของเรานะคะ ขนาดคุณยายอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มาหาคุณยายนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยว <laughs> อากาศหนาวแล้วนะคะ ก็หนีเที่ยวนะคะเมื่อวาน พอได้ยินว่าผู้ใหญ่บ้านนะคะ ประกาศว่ามีช้างหลุดนะคะ ไปบ้านที่ สามสาวดาวซิ่งนะคะ ก็ แน่นอนเลย ต้องเป็นแม่เย็นจิตแน่นอนเลยนะคะ ก็ คือแอบกินกล้วยแม่ควานเสร็จแล้วนะคะ กินจนหมดเลยไม่มีเหลือเลยนะคะ กับอ้อยเนาะแล้วก็เขาก็เดินเหมือนเดินไปบ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะ เพราะเขาเคยได้ทานผลไม้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกเห็นควานจอยบอกว่าแอบนะคะจะกินกล้วยนะคะ จะกินกล้วยที่ พ่อควานนะคะ เอาไว้เนาะแล้วทีนี้กินไม่ได้นะคะ พอดีว่าควานก็ได้เห็นแม่เย็นจิตก่อนนะคะ แล้วก็แม่เย็นจิตก็เดินออกไปข้างหลังบ้านนะคะ พอดีว่าบ้านแม่ควานกับบ้านควานจอยนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะแม่จ๋าเนาะแล้วเขาก็เดินนะคะ เดินไปหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะมีต้นไผ่นะคะ เห็นเขาบอกว่าน่าจะกินต้นไผ่อยู่ตรงนั้นนะคะ แม่ควานก็เลย เห็นได้ยินว่ามีผู้ใหญ่ประกาศว่าช้างหลุดนะคะ ก็เลยตกใจแน่นอนต้องเป็นแม่เย็นจิตนะคะ ก็ พ่อควานก็ได้รีบเอามอเตอร์ไซค์นะคะมาดูว่าเป็นแม่เย็นจิตจริงหรือเปล่านะคะที่สวนนะคะก็จริงนะคะเพราะว่า พ่อควานบอกว่ายังมาไม่ถึงหลังแม่เย็นจิตเลยนะคะแต่ว่าเจอแต่ว่า ตรงที่เขาลื้อกล้วยนะคะลื้อที่ว่าจะกินกล้วยนะคะ หมดนะคะแม่พ่อควานก็เลยรู้นะคะตอนนั้นคือแม่ควานเนี่ยนะคะอยู่ที่บ้านควานจอยนะคะเพราะว่า ได้ไปเดินดูนะคะแล้วก็หาแม่เย็นจิตไม่เจอนะคะเมื่อวานพอเราหาแม่เย็นจิตไม่เจอ ก็พ่อควานนะคะพ่อควานแม่เย็นจิตกับน้องชายแม่ควานนะคะก็ได้ขี่รถนะคะตามหา นะคะเนาะตามหาแม่เย็นจิตกลัวว่าจะเดินไปไหนเนาะกลัวว่าจะตื่นวัวนะคะตื่นควายนะคะกลัวแบบนั้นมากๆเลยนะคะเนาะ แล้วทีนี้ แม่ควานก็เลยอ่ะกลับไปเอารถ ว่าจะไปตามหาแม่เย็นจิตเหมือนกันนะคะแล้วแม่ควานก็ไปเอารถมาถึงนะคะก็บอกว่าแวะเข้าสวนก่อนมาดูก่อนว่า เผื่อแม่เย็นจิตกลับมาสวนนะคะก็เป็นตามคาดจริงๆนะคะคือกลับมาอยู่ที่สวนนะคะเนาะแม่เย็นจิตกลับมาอยู่ที่สวนนะคะเดินเล่นอยู่ในสวนนะคะก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวไปตามพ่อควานให้มาจับแม่เย็นจิต ตามหาไม่เจอนะคะพ่อควานเพราะว่าเนื่องจากพ่อควานก็ตกใจนะคะก็ตามหาแม่เย็นจิตเหมือนกันนะคะเพราะว่า กลัวว่าแม่เย็นจิตจะไปที่อื่นนะคะ ก็จะเป็น แม่ควานนะคะแม่ควานจอยนะคะ ได้มาเข้ามาในสวนนะคะเพื่อที่จะ ได้ส่องแม่เย็นจิตไว้นะคะให้แม่เย็นจิตอยู่ในสวนนะคะ แม่ควานก็ได้ไปตามพ่อควานมาก็ได้มา พ่อควานก็ได้กลับมานะคะมาพาแม่เย็นจิตผูกที่เดิมนะคะรู้จักหนีเที่ยวรู้จักกลับเองด้วยนะคะแม่จ๋าน้องแม่เย็นจิตของเรานะคะหนีเที่ยวแล้วก็กลับเองนะคะเดินมาอยู่ที่สวนเหมือนเดิมเลยนะคะเนาะเขารู้ทางเขารู้อะไรหมดทุกอย่างเลยนะคะแม่เย็นจิตของเรานะคะเที่ยวเก่งมากๆเลยนะคะ เที่ยวไม่พอนะคะไม่รู้ว่าเดินมาทางไหนนะคะทั้งที่เราก็ตามหาอยู่ด้านหลังทั้งที่เขาไปทางด้านหลังบ้านนะคะเนาะก็หาไม่เจอนะคะแต่ไม่รู้ว่า เขาเดินมายังไงนะคะ มาถึงบ้านมาถึงสวนนะคะสวนที่ของเขาอยู่นะคะก็มาเดินเลาะนะคะเดินเลาะเหมือนสำรวจอยู่ตรงนี้นะคะสำรวจดูบ้านของตัวเองนะคะเสาบ้านนะคะเห็นแต่เดินอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะเนาะนี่เดินเลาะกินหญ้ากินอะไรไปนะคะ เนาะ ไม่แน่ใจว่าข้าวของเสียหายไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะเพราะว่าแม่ควานยังไม่ได้เดินสำรวจดูเลยนะคะว่า เขาได้ไปเหยียบหญ้าไปกินหญ้าของชาวบ้านที่ปลูกไว้หรือเปล่านะคะเพราะว่าแม่ควานเพิ่งกลับมาจากไปเอาสับปะรดของเพจอีจันนะคะเนาะเพิ่งกลับมานะคะนี่แม่ยังไม่ดูเลยนะคะว่าเขาเดิน มาสวนนี่นะคะมาบ้านตัวเองเนี่ยคือเขารัดมาทางไหนเนาะ ไม่รู้ว่าเขามาทางไหนเลยไม่รู้ว่าเขาจะเดิน ข้ามสวนเขามายังไงเหยียบสวนเขามายังไงก็ไม่แน่ใจเลยนะคะนี่นะคะเมื่อวานก็แม่ควานขี่รถมาอ้าวเห็นแม่เย็นจิตเดิน เดินละตั้นละตั้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะแม่จ๋านี่อยู่ตรงบ้านของเขานะคะที่ตั้งเสาไว้เนาะนี่นะคะเขาเดินแล้วเขาเดินเล่นของเขานะคะแต่เขาไม่ไปไหนนะคะพอเขาได้ยินเสียงแม่ควานเขาก็เดินมาหาแม่ควานนะคะพอเดินมาหาแม่ควานก็เลยให้แม่ควานจอยนะคะได้ดูแม่เย็นจิตอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะก็เลยว่าต้องไปตามพ่อควานมานะคะแล้วก็ไปตามพ่อควานมาพ่อควานก็เลยมาจับแม่เย็นจิตนะคะแล้วก็ถามแม่เย็นจิตว่าไปเที่ยวอยู่ไหนทำไมหาไม่เจอประมาณนี้นะคะเที่ยวเก่งนะคะ จีเฮืองเรือบ้านบิ๊กจีบิ๊กฮูจีกับบื้น จีเลยบิ๊กฮูจี นี่นะคะ ก็ รู้จักเที่ยวนะคะไปเที่ยวเองนะคะไปเที่ยวเองแล้วก็กลับบ้านเองนะคะแม่เย็นจิต แหม ดูนะคะ ดูเลยนะคะแม่จ๋าดูท้องแม่เย็นจิตนะคะ นี่แหละนะกินกล้วยแม่หมดเลยกินกล้วยแม่ควานหมดนะคะท้องก็จะป่องนะคะ นี่แล้วก็ไหนจะกิน อ้อยอีกนะคะเนาะโอ้ย อะไรเธอจะฉลาดขนาดนี้นะคะกินเสร็จนะคะหนีเที่ยวแอบไปเที่ยวนะคะแอบไปเที่ยวแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะนี่ฉลาดจริงๆเลยนะคะ พ่อควานกับแม่ควานก็ตามหาจน สวนกันไปสวนกันมาก็หาไม่เจอสรุปแล้วนะคะก็เดินมาอยู่บ้านเองนะคะเดินมาอยู่สวนเองเลยนะคะเก่งจริงๆนะคะ กลับมาอยู่สวนเองเลยนะคะ แหมตาอ้วนของเรา แอบหนีเที่ยวตอนดึกเลยนะตอนกลางคืนเลยนะเนื่องจากว่า อากาศหนาวแล้วเนาะประมาณนี้นะคะ <laughs> อากาศหนาวแล้วนะคะจะไปหาผู้บ่าวบ่เนาะหาผู้บ่าวแถวไหนเนาะเย็น นี่นะคะ ขนาดคุณยายอยู่ตรงนี้นะคะแม่จ๋าแม่เย็นจิตนะคะจะไม่ไปหาคุณยายเลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะแต่เวลาอยู่ด้วยกันเฮรักกันนะคะแม่จ๋าเนาะแต่ว่าพอเวลาหลุดนี้แอบหนีเที่ยวนะคะแอบหนีเที่ยวนะคะไม่ไปหาคุณยายเลยนะคะพ่อควานบอกว่าตอนที่เข้ามาดูแม่เย็นจิตอยู่สวนนะคะว่าไม่ใช่แม่เย็นจิตหรือเปล่านะคะ ได้หาแต่ดูแต่คุณยายนะคะพอดีคุณยายคว้านหาหลานนะคะว่าหาไม่หลานไม่เจอนะคะเนาะดมกลิ่นหาหลานไม่เจอนะคะแม่ควานก็รู้เลยนะคะว่า แม่เย็นจิตหลุดแน่นอนนะคะ ก็ <laughs> มาดูสีหน้าคนดูกินอร่อยจังเลยดูนะคะแหม อร่อยนะคะ ไม่รู้สึกผิดเลยนะคะแม่เย็นจิตของเรานะคะ ดูอร่อยนะคะไม่อร่อยได้ยังไงเนาะอิ่มไหมเมื่อวานลูกกินกล้วยแม่น่ะอิ่มไหม แหมกล้วยเอาไว้ไลฟ์สดนะคะหมดเลยนะคะแม่จ๋าก็ยังดีนะคะที่เขานะคะได้กินกล้วยแม่ควานเสร็จแล้วนะคะเขาออกไปเที่ยวแป๊บหนึ่งเขาก็กลับมาอยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะคะแม่ควานก็ใจหายใจคว่ำนะคะกลัวแม่เย็นจิตจะไปที่อื่นนะคะเพราะว่าแม่เย็นจิตนะคะเคย จะถ้าเห็นช้างตัวอื่นอยู่นะคะแม่เย็นจิตจะไม่เข้าเลยนะคะเพราะว่าแม่เย็นจิตกลัวนะคะกลัวช้างเดียวกันนะคะและอีกอย่างเขาก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะเนาะ ก็วันเมื่อวานก็ถ้าว่าควานจอยบอกอยู่นะคะถ้าว่าดูว่าเป็นแม่เย็นจิตนะคะเขาจะ มัดไว้ให้อยู่นะคะแต่ว่ามันมืดนะคะเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะไม่รู้ว่าเป็นช้างใครกันแน่นะคะเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นแม่เย็นจิตหรือว่าเป็นตัวไหนนะคะเพราะว่าแม่เย็นจิตของเรานะคะก็นิสัยดีนะคะแม่จ๋าเนาะจับได้นะคะแม่เย็นจิตไม่เป็นไรนะคะหลุดไปแล้วถ้าหลุดไปแล้วก็จับได้นะคะแม่เย็นจิตของเราแต่อย่าไป พูดเสียงดังนะคะพูดเสียงดังเวลาเขาหลุดนะคะกลัวเขาจะเตลิดเนาะต้องค่อยๆเอาใจเขานะคะเวลาที่เขาหลุดนะคะเหมือนเมื่อวานนะคะพ่อควานเขามาเรียกเขาก็เดินตามพ่อควานไปเลยนะคะ ก็ เป็นไงหนีเที่ยวเมื่อวาน หนีเที่ยวไปไหน ฮะ หนีเที่ยวไปไหนคะแม่เย็น เย็นจ๋าหนีเที่ยวไปไหนเนาะเมื่อวานแม่ นี่นะคะก็ฝากแม่ๆนะคะกดติดตามกดไลค์นะคะให้กับช่องแม่เย็นจิตและคุณยายชื่นใจของเราด้วยนะคะแม่ๆจ๋าเนาะอย่าลืมนะคะแวะเข้ามาเมตตานะคะป้อนกล้วยป้อนผลไม้ให้กับแม่เย็นจิตและคุณยายสองเชือกของเราด้วยนะคะเป็นน้องช้างตรงงานนะคะแม่ๆจ๋าเพื่อที่จะสมทบทุนนะคะสร้างบ้านให้กับแม่เย็นจิตและคุณยายชื่นใจนะคะแม่ๆจ๋านี่ก็2 เดือนแล้วเนาะ2 เดือนแล้วนะคะที่เราได้ตั้งเสาอยู่แบบนี้นะคะ2 เดือนกว่าๆเลยนะคะที่เราตั้งเสาอยู่แบบนี้นะคะเนาะก็แม่ๆท่านใดอยากจะเป็นสะพานบุญอยากจะสร้างบ้านให้กับแม่เย็นจิตและคุณยายชื่นใจก็สามารถนะคะ add ID ไลน์แม่ควานมาได้เลยนะคะแม่ๆจ๋าเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราเจอไลฟ์สดนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ